สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง อุณหพลศาสตร์ ดิฉันนางสาวพิมชนก คเตียเนตร ศูนย์แปดเจ็ด
ดิฉันนางสาวพิมพัฒน์ ดวงเจริญ ศูนย์แปดเก้า
ดิฉันนางสาวรุ้งตะวัน วงศ์สารภี หนึ่งหนึ่งศูนย์
ดิฉันนางสาวรุ่งนภา เชื้อเมืองพาน หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวลำธาร หงยนต์ รหัส หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวอนัญญาแสงสีรหัส หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาว aumpika วงศา รหัส หนึ่งห้าเก้า ค่ะ
บทนำ อุณหพลศาสตร์ คือสาขาหนึ่งของฟิสิกส์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความร้อน งาน อุณหภูมิ และพลังงาน โดยเน้นการเปลี่ยนแปลงและการถ่ายโอนพลังงานในระบบต่างๆ ทั้งของแข็ง ของเหลว ก๊าซ และพลาสมา สาขานี้อธิบายว่าพลังงานสามารถเปลี่ยนรูปอย่างไรและทิศทางพลังงานจะไหลไปในระบบ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำความเข้าใจและพัฒนาเทคโนโลยีในหลากหลายสาขา เช่น เครื่องยนต์ ระบบทำความเย็น และปฏิกิริยาเคมี
ความสำคัญในด้านวิทยาศาสตร์และวิชาชีพ หลักการสำคัญด้านวิทยาศาสตร์ คือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ การสังเกต การตั้งสมมติฐาน การทดลอง การวิเคราะห์ข้อมูล และการสรุปผล เพื่อหาความรู้ และหลักการด้านวิชาชีพ คือ จรรยาบรรณ ที่กำหนดโดยสภาวิชาชีพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งครอบคลุมการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เคารพผู้อื่น ยึดมั่นในความรู้ ความสามารถ และคำนึงถึงประโยชน์ต่อสาธารณชนและสิ่งแวดล้อม หลักการสำคัญด้านวิทยาศาสตร์ ความอยากรู้อยากเห็น Curiosity ความมุ่งมั่นที่จะแสวงหาความรู้เกี่ยวกับจักรวาลโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ Scientific Method กระบวนการที่เป็นระบบในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติ การสังเกต Observation สังเกตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การตั้งสมมติฐาน Hypothesis การตั้งคำอธิบายที่สามารถทดสอบได้ การทดลอง Experimentation การออกแบบการทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐาน การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis การประมวลผลและแปลความหมายผลลัพธ์จากการทดลอง การสรุปผล Conclusion การยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐาน และการแบ่งปันผลลัพธ์ การคิดอย่างเป็นระบบ Systematic Thinking ความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผลและมีตรรกะ เพื่อวิเคราะห์และตีความข้อมูล ความน่าเชื่อถือของข้อมูล Data Credibility การประเมินแหล่งที่มาของข้อมูล ความถูกต้อง และความน่าเชื่อถือ หลักการด้านวิชาชีพ การกำกับดูแลวิชาชีพ มีการควบคุมการประกอบวิชาชีพ โดยสภาวิชาชีพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้ความมั่นใจว่าผู้ประกอบวิชาชีพมีความรู้ความสามารถ และปฏิบัติตามจรรยาบรรณ จรรยาบรรณ Ethics ต่อตนเองและวิชาชีพ ประกอบวิชาชีพด้วยความรู้ความสามารถ ใช้หลักฐานและข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ต่อผู้ร่วมงานและผู้อื่น เคารพผู้อื่น รักษาความสัมพันธ์อันดี ไม่แสวงหาผลประโยชน์ รับผิดชอบต่องานที่ทำ คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และความปลอดภัยของประชาชน ความรับผิดชอบ Responsibility การตระหนักถึงผลกระทบของการทำงานต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
แนวคิดและหลักการพื้นฐาน ระบบและสิ่งแวดล้อม ระบบคือส่วนที่เราสนใจหรือศึกษา เช่น น้ำในแก้ว ก๊าซในกระบอกสูบ สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งนอกเหนือจากระบบที่อาจมีการแลกเปลี่ยนกับระบบ เช่น อากาศรอบแก้ว ขอบเขต คือ ส่วนแบ่งระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจเป็นของจริงหรือสมมติ ชนิดของระบบเปิด ระบบปิด ระบบโดดเดี่ยว หนึ่ง ระบบเปิด คือแลกเปลี่ยนได้ทั้งสสารและพลังงาน ยกตัวอย่างเช่น กาต้มน้ำที่เปิดฝาทำให้ไอน้ำออกมาได้ ระบบปิด คือแลกเปลี่ยนได้เฉพาะพลังงาน แต่ไม่แลกเปลี่ยนสสาร ยกตัวอย่างเช่น ลูกสูบที่ปิดสนิท ทำให้ก๊าซอยู่ข้างใน แต่รับและเสียความร้อนได้ ระบบโดดเดี่ยว คือไม่แลกเปลี่ยนทั้งพลังงานและสสารกับสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น กระติกน้ำแข็งที่เก็บไว้อย่างดี สมบัติของระบบ สมบัติคือลักษณะเชิงกายภาพหรือเคมีของระบบ หนึ่ง สมบัติแบบขยาย คือขึ้นกับขนาดและมวลของระบบ เช่น มวล ปริมาตร พลังงานภายใน เอนทราปี ถ้าแบ่งครึ่งระบบก็จะมีค่าครึ่งหนึ่งด้วย สอง สมบัติแบบเข้ม คือไม่ขึ้นกับขนาดและมวลของระบบ เช่น ความดัน อุณหภูมิ ความหนาแน่น ไม่เปลี่ยนแม้ระบบใหญ่หรือระบบเล็ก
กฎของอุณหพลศาสตร์ ข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ ความหมาย กฎนี้เป็นหลักการของการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งกล่าวว่าพลังงานไม่สามารถถูกสร้างขึ้นหรือถูกทำลายได้ แต่จะสามารถเปลี่ยนรูปจากพลังงานรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งได้เท่านั้น สูตร เดลต้ายู เท่ากับ คิว บวก ดับเบิลยู เดลต้ายู คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานภายใน คิว คือปริมาณความร้อนที่แลกเปลี่ยนระหว่างระบบและสิ่งแวดล้อม ดับเบิลยู คือปริมาณงานที่กระทำโดยระบบหรือบนระบบ การตีความสมการ เดลต้ายู เท่ากับ คิว บวก ดับเบิลยู บอกว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในของระบบ จะเท่ากับผลรวมของความร้อนที่ระบบได้รับ ตัวแปร คิว และงานที่กระทำต่อระบบ ตัวแปร ดับเบิลยู หรือหักลบกับงานที่ระบบทำ ตัวแปร ดับเบิลยู หากระบบทำงานและสูญเสีย กฎข้อที่สองของอุณหพลศาสตร์ ความหมาย กฎนี้อธิบายถึงทิศทางของกระบวนการทางธรรมชาติ และการเพิ่มขึ้นของความไม่เป็นระเบียบในจักรวาล เอนโทรปี เอนโทรปีเป็นปริมาณที่ใช้วัดระดับความสัมพันธ์ หรือความไม่เป็นระเบียบในระบบ กฎข้อที่สองระบุว่าสำหรับระบบใด ๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะมีเอนโทรปีเพิ่มขึ้นเสมอ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือ จักรวาลมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่สภาวะที่มีความไม่เป็นระเบียบมากขึ้น คือกระบวนการที่สามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องอาศัยการทำงานภายนอกเพื่อให้ดำเนินต่อไป ตัวอย่างเช่น การที่ไอน้ำแข็งตัวในอุณหภูมิที่ต่ำลง หรือการแพร่กระจายของกลิ่นน้ำหอมในห้องเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองและมีเอนโทรปีเพิ่มขึ้น
พลังงานและการเปลี่ยนแปลง Internal Energy U หมายถึงพลังงานทั้งหมดที่สะสมในระบบ ซึ่งรวมถึงพลังงานจลน์ของโมเลกุลและพลังงานศักย์จากพันธะเคมี การเปลี่ยนแปลงเดลต้า U เดลต้า U เท่ากับ Q บวก W โดยที่ Q คือความร้อนที่ถ่ายเทเข้าสู่ระบบ และ W คือ งานที่ทำโดยระบบ Entropy S หมายถึงการวัดความไม่เป็นระเบียบ disorder หรือความสุ่ม randomness ของระบบ การเปลี่ยนแปลงเดลต้า S ยิ่งค่าเดลต้า S เป็นบวกมากเท่าใด ระบบก็ยิ่งมีความไม่เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเท่านั้น Free Energy G หมายถึง พลังงานของระบบที่สามารถนำมาใช้ทำงานได้จริง Usable Energy หรือเรียกว่า Gibbs Free Energy การเปลี่ยนแปลงเดลต้า G เดลต้า G เท่ากับเดลต้า H ลบ T เดลต้า S โดยที่ T คืออุณหภูมิสมบูรณ์ ความร้อน Heat หรือ Q Heat หรือ Q หมายถึงพลังงานที่ถ่ายโอนระหว่างระบบและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิ เครื่องหมาย Q เป็นบวก เมื่อ Q มากกว่าศูนย์ เมื่อความร้อนเข้าสู่ระบบ และ Q เป็นลบ Q น้อยกว่าศูนย์ เมื่อความร้อนออกจากระบบ งาน Work หรือ ดับเบิลยู หมายถึง พลังงานที่ถ่ายโอนระหว่างระบบและสิ่งแวดล้อม โดยมีแรงกระทำต่อการเคลื่อนที่ เครื่องหมาย W เป็นลบ W น้อยกว่าศูนย์ เมื่อระบบทำงาน ขยายตัว และ W เป็นบวก เมื่อ W มากกว่าศูนย์ เมื่อสิ่งแวดล้อมทำงานบนระบบถูกบีบอัด เอนทรลปี H หมายถึง ปริมาณพลังงานทั้งหมดของระบบ รวมถึง internal energy และผลคูณของความดันและปริมาตร การเปลี่ยนแปลงเดลต้า เอช ที่ความดันคงที่ เดลต้า เอช ประมาณ Q คูณความร้อน การเปลี่ยนแปลงนี้มักใช้ในการศึกษาปฏิกิริยาเคมี
การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงและวิชาชีพ มีหลากหลายมาก ตั้งแต่การผลิตพลังงาน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม ที่ช่วยลดมลพิษ กระบวนการอุตสาหกรรม เช่น การใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะเพื่อควบคุมคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพ การแพทย์ เช่น การพัฒนาอุปกรณ์วินิจฉัยด้วย เอ ไอ หรือการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ และด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ระบบการตรวจจับมลพิษ หรือการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน การผลิตพลังงาน หนึ่ง พลังงานหมุนเวียน สอง ระบบกักเก็บพลังงาน สาม ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ สี่ การผลิตแบบอัจฉริยะ การแพทย์ หนึ่ง การวินิจฉัยโรคด้วย เอ ไอ สอง การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ สาม พัฒนายาและวัคซีน สิ่งแวดล้อม หนึ่ง การติดตามคุณภาพอากาศและน้ำ สอง การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน สาม การฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม
อุณหพลศาสตร์คือ สาขาฟิสิกส์ที่ศึกษาเกี่ยวกับพลังงาน ความร้อน และการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆ โดยมีกฎพื้นฐาน สี่ ข้อ กฎเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าพลังงานเปลี่ยนรูปได้อย่างไร พลังงานไม่สามารถถูกสร้างหรือทำลายได้ แต่เปลี่ยนรูปได้เท่านั้น และความไม่เป็นระเบียบของระบบมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ข้อคิดสำคัญคือ อุณหพลศาสตร์เป็นเครื่องมือในการออกแบบอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียพลังงาน และอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องจักรไปจนถึงหลุมดำ ใจความสำคัญของกฎอุณหพลศาสตร์ กฎข้อที่ ศูนย์ หากระบบ A อยู่ในสมดุลความร้อนกับระบบ C และระบบ B ก็อยู่ในสมดุลความร้อนกับระบบ C แสดงว่าระบบ A และ B อยู่ในสมดุลความร้อนซึ่งกันและกัน กฎข้อที่ หนึ่ง พลังงานไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายให้สิ้นสุด ไปได้ แต่สามารถเปลี่ยนรูป จากรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งได้ หรือที่เรียกว่ากฎการอนุรักษ์พลังงาน กฎข้อที่ สอง เอนโทรปี หรือความไม่เป็นระเบียบในระบบที่แยกจากกัน มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเสมอเมื่อเวลาผ่านไป กฎข้อที่ สาม เมื่ออุณหภูมิของระบบเข้าใกล้ศูนย์สัมบูรณ์ เอนโทรปีของระบบจะเข้าใกล้ค่าคงที่หรือศูนย์